สิ่งที่ไม่ควรคิด4อย่าง หรือที่เรียกว่าอจินไตย4อย่างที่ไม่ควรคิด เพราะว่าผู้ที่คิดก็จะมีความเป็นบ้าหรือได้รับความลำบากเปล่า พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า 1. วิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นอจินไตยไม่ควรคิด เพราะว่าผู้ที่คิดจะมีความเป็นบ้าหรือได้รับความลำบากเปล่า 2. ฌานวิสัยแห่งผู้ได้ฌาน ก็เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะมีส่วนแห่งความเป็นบ้าได้รับความลำบากเปล่า 3. วิบากแห่งกรรม ก็เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะมีความเป็นบ้าและได้รับความลำบากเปล่า 4. โลกจินดา คือความคิดในเรื่องโลก ก็เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะมีส่วนแห่งความเป็นบ้าได้รับความลำบากเปล่าครับ